ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปสู้หูทุกคนครับผม วันนี้บรรยากาศน้ำเจ้าก็ มาให้มาหน้าพี่น้อง มีภาพพี่พ่อเรามาเฮ็ด จุนซี่เจ้าปวกใส่ครับผม หนาวพี่น้องมาหน้ามาเต่านี่ สิบเก้าองศาก็เลยดังไฟสิง ตอนนี้ แดดออกแล้ว นี่ครับผม ผมเฮ็ดไว้ ผมมักไว้ได้สิบมือพี่น้อง เบิ่งเชือกมันเดินเต็มเลย จุลินทรีย์จาวปลวก เอาไว้ มักเอาไว้ใส่ก็ไป น้ำมักขี้หมูครับผม น้ำมักขี้หมูหรือ ไอ้ หรือเอาไปฉีดพ่น มันก็ได้พี่น้อง เพราะว่า อยู่ในนี้มันมีสารใน สารอิหยังล่ะ ไตรโคโตมา คือว่าเป็นสารที่ กำจัดเชื้อรานะพี่น้อง เอาไปมัก มักกับขี้หมูนี่ มันก็สิไปฆ่าเชื้อราในขี้หมู เอาไว้ก็ใส่ เวลาเราไปฉีดมันฉีดหยังมันก็สิ มีบ่บ่เป็นเชื้อรา นี่ผมก็สิเติมน้ำครับผมนี่ เพราะว่ามักไปที่แล้ว ก็สิเติมน้ำขึ้นมาเกือบเต็มแล้วครับผมเพราะว่ามันก็เกินเกือบประมาณเกือบครึ่งแล้วครับผมนี่ น้ำก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเติมก็อยู่ประมาณนี้ พาพี่พ่อน้องมาใส่ ก็ลองเฮ็ดไปใส่เลยครับผม เดี๋ยวผมเติมน้ำก่อน ถ้ามีข้าวเย็นข้าวหยังก็สร้าง มีหน่อยมีหลายปานใดก็เฮ็ดเลย เฮ็ดไปใส่พี่น้อง ยามเรามักขี้หมูมักหยังมันก็ เราก็เอาตัวนี้ไปใส่ แต่ถ้า ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีเจ้าปลวก ก็ให้ใส่น้ำหมัก อี เอ็ม แต่ว่าพี่น้องต้องไปซื้ออยู่ตลาด อันนี้ผมสิบ่คนเด้อพี่น้อง ให้เขา นี่เขาหากันเองเลย ผมสิหมักไว้ประมาณสองอาทิตย์ อันนี้ใช้ เพราะน้ำฝนครับผม น้ำฝนเก่ามาใส่ จะใส่น้ำประปาเด้อพี่น้อง แต่ประปาน้ำหมู่หมู่บ้านก็สิมี สารส่ง หรือว่ามีโคลีน มันสิให้เชื้อราตาย พี่น้องเอาน้ำฝนนี่แหละน้ำฝนหรือน้ำบ่ออย่างครับผม มัด นี่ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมักโตไว้อีกจัก สองอาทิตย์ครับผม ครบสองอาทิตย์เดี๋ยวผมก็สิมากรองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำไป ใส่ขวด เอาไว้ใส่ ปิดฝาตั้งไว้ในห่ม ข้าวที่เรากินเหลือพี่น้อง ข้าวเย็น แล้วก็หาจาวปลวกมาใส่ ใส่ซ้ำกันนะครับผมมีข้าวเย็นถ้วยหนึ่งก็ใส่ถ้วยหนึ่ง ใส่จาวปลวกถ้วยหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้ ว่าสิพาไปอัปเดตเบิ่งมันนำครับผม มัน หลังจากพ่น พ่นปุ๋ยไอ้น้ำมันขี้หมูแล้ว แตกต่างพี่น้องเมื่อวานนี่ผมย่างไปเบิ่งเออ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไง ไปครับผมไปดูนำกัน เบิ่งเอาพี่น้อง หลังจากฉีด น้ำมันขี้หมูแล้ว เบิ่งความแตกต่าง ใบนี่เริ่มเขียวสีออกดำแล้วพี่น้องเอ้ย แน่นอนครับผม น้ำมันขี้หมูแน่นอน อะไรว่ามีก็ลองลองให้ใส่เลยครับผม พยาธิมันเหม็นก็เอา เอาแบบแห้งครับผม ผมเป็นแบบแห้งเลยนี่ เอาขี้หมูแห้ง สามกิโลกับ กากน้ำตาล กากน้ำตาลผมใส่แก้วหนึ่งก็อีกครึ่งแก้วครับผม หรือใส่สองแก้วเลยก็ได้ครับผม เอามาหมัก แล้วผมก็ใส่ ใส่ จุลินทรีย์จาวปลวกนั่น ให้เขาไปย่อยสลายไอ้ ไอ้ที่หมูมันย่อยบ่หมดนะพี่น้อง หมูเขากินเราเขาย่อยบ่หมด เขาขับถ่ายออกมา ก็ใส่ จุลินทรีย์จาวปลวกครับผมไปย่อย ใบเขียวงามครับพี่น้อง นี่ขนาดได้แค่ อาทิตย์หนึ่งพอดีป่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม คนหมองตายพี่น้อง ตายคือปีนึงนี่ ปีกายก็ตายนี่แหละ ต้องปลูกนาฝนครับมองนี่ ถ้าปลูกนาแล้งนี่ บ่รอด ก็ดินตามมูมูนี่หมู แต่แถวนี้ดินสูงแต่ว่า มันงามครับผม มันคืองามครับ โอ้เลยมีขี้หมูเฮ็ดใส่เด้อพี่น้อง เขาท่ายดี เพราะแต่เกษตรออฟเพิ่นแนะนำเหรอครับผม ว่าลองเบิ่งเพิ่นนะอยากให้ลองเบิ่ง ลองเบิ่งแล้วจิตจิตใจเพิ่นว่า เอาพี่น้อง ถ้ามีก็เฮ็ดใส่เด้อครับผม ถ้าบ่มี จุลินทรีย์จาวปลวกก็ ใส่ อี เอ็ม เข้าไปในร้านเกษตรครับผม ถามเขาเบิ่งว่ามีน้ำหมัก อี เอ็ม ขายบ่ ธรรมดาร้านเกษตรมันสิมีทุกร้านแหละครับผม นี่ผมก็อยากให้เฮ็ด จุลินทรีย์จาวปลวกครับไว้ไว้ใส่ เพราะว่ามันมีสารไตรโคโตมา ไว้ฆ่าเชื้อราน้ำขี้หมูเลย นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายเลยครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายที่กดติดตาม คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะกลับไปเยี่ยมบ้านให้ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ